ถ้า ดินของเราขาด จุลินทรีย์มันก็ไม่สามารถที่จะไปย่อยธาตุอาหารในพืชในดินให้กับพืชของเรานะครับพืชก็ไม่เจริญเติบโต
จากการลงพื้นที่การสำรวจข้อมูล ปัญหาและความต้องการพัฒนาขององค์กรเกษตรกร ของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพด ในพื้นที่ตำบลปากมั่น อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย พบว่าในพื้นที่ประสบปัญหาการเสื่อมสภาพของดิน ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลง และทำให้เกษตรกรมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เนื่องจากการใช้สารเคมีเป็นจำนวนมาก สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลย จึงได้จัดฝึกอบรมกลุ่มเกษตรกร ภายใต้โครงการบูรณาการสร้างความเข้มแข็งแก่องค์กรเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร กิจกรรม ฝึกอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการปรับปรุงบำรุงดิน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลปากมั่น อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย
จังหวัดเลยเนี่ยนะครับมีศักยภาพ ในเรื่องของการเกษตร นะครับไม่ว่าจะเป็น พืชเศรษฐกิจหรือเป็นพวก ในเรื่องของกินเป็นพืชพวกผลไม้นะครับซึ่งมี ศักยภาพสูงนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่สูงนะครับสามารถที่จะปลูก พืชเมืองหนาวได้นะแล้วก็ เป็นพื้นพื้นที่ที่มีความ อุดมสมบูรณ์นะครับแต่ว่าปีที่แล้ว นะครับทุกท่านก็คงจะได้เจอปัญหา ในเรื่องของ ราคาสินค้าเกษตร ซึ่งราคาตก นะครับตกจนน่าใจหาย ปัญหาหลัก ที่เจอนะครับก็คือในเรื่องของ เวลาผลผลิตมันออกมาเยอะเพราะว่าเราปลูกเยอะนะครับเราปลูกตามกระแสด้วยนะครับพอสินค้ามาลดตลาดเนี่ยนะครับความต้องการ นะครับมันน้อยกว่า ปริมาณผลผลิต มันก็ทำให้ราคาสินค้าตกโดยกลไกตลาดอยู่แล้วนะครับ
โดยบูรณาการทำงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลปากมั่น และสถานีพัฒนาที่ดินเลย ในการจัดฝึกอบรม ให้ความรู้ด้านการปรับปรุงบำรุงดินให้กับกลุ่มเกษตรกรในครั้งนี้
ก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ท่าน มาร่วมอบรมให้ความรู้นะครับ โดยเฉพาะ ต้องเข้าใจว่าในในจังหวัดเลยนะครับ เกษตรกรนะครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการที่จะขับเคลื่อน การทำงานนะครับของเกษตร ของผลิตผลทางการเกษตรนะครับ เป็นระดับ ชาติก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราเป็น อาหารของโลกนะครับที่จะต้องขับเคลื่อนนะครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ขอแนะนำตัวนะครับ ผมณัฐพลวรรณนะครับ เจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินเลยนะครับ ตรงนี้หลายท่าน หลายหลายท่านเนาะก็จะน่าจะคุ้นเคย อ่าหมักจากฟางข้าว ปุ๋ยหมักนะครับก็จะเป็น ปุ๋ยชนิดหนึ่งที่ได้จากกระบวนการหมักโดยจุลินทรีย์อ่าพัฒนาที่ดินนะครับมีจุลินทรีย์อยู่หลายตัว ที่เอามาส่งเสริมให้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการ ทำปุ๋ยหมักก็จะใช้ สารเร่งซูเปอร์พอดอหนึ่ง อ่าใครเคยใช้ไหมครับ อันแรกเลยก็คือเป็นจุลินทรีย์ พอดอหนึ่งนะครับ แต่ละตัวนะครับมีหน้าที่ต่างกันเนาะเราจะเอามาใช้ผสม รวมกันไม่ได้นะครับต้องใช้ให้ถูกต้องวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน จุลินทรีย์สารเร่งซูเปอร์พอดอหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ ผลิตปุ๋ยหมัก กากน้ำตาลทำคล้ายๆกันกับกรสเหมือนกันน้ำตาลสิบกิโล ใส่น้ำสิบลิตรเนาะ มันจะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายพวก ไขมันจากสัตว์ได้ดีตัวพอดหกนะครับ เอาไปใช้ยังไงใช้หนึ่งดับกลิ่นคอกสัตว์ คอกหมูห้องน้ำห้องส้วม ที่มันเกิดกลิ่นหรือว่าบำบัดน้ำเสีย ขอบคุณนะครับทางหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดเลยนะครับที่ ได้เล็งเห็นความสำคัญของงานด้านการพัฒนาที่ดินนะครับที่ได้ และทีมงานนะครับทางสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดเลยนะครับที่ได้จัดหาจัดเตรียมเวทีแห่งนี้นะครับ ให้กับทางพัฒนาที่ดินนะครับ
ปลูกข้าวโพดกับบ่งามดินเสื่อมปลูกแต่ข้าวโพดกับข้าวนะครับ วันนี้ทำอย่างไรนะครับ ดินถึงจะดีปลูกต้นไม้ถึงจะสมบูรณ์นะครับ มูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ทางสำนักงานเนี่ยก็เลย ทำหนังสือนะครับทางสำนักงานเราเนี่ยทำหนังสือไปถึงทางสถานีพัฒนาที่ดินนะครับ ขอความอนุเคราะห์เรื่องของเมล็ดพันธุ์ปอเทืองนะครับ เพื่อใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ
มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้กับเกษตรกรในการปรับปรุงบำรุงดินที่ถูกวิธี โดยเกษตรกรสามารถปรับปรุงบำรุงดินได้ทั้งด้านกายภาพ ด้านเคมี ด้านชีวภาพ ในการปลูกพืชอย่างเหมาะสม และทำให้เกิดการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่อไปค่ะ